ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน ทางบ้านเขาก็ถามมา อาตมาก็ต้องตอบไปเช่นกัน ญาติโยมมักจะถามว่า ทำไมลูก ถึงบอกยากสอนยาก บอกอย่าง ก็ไปอีกอย่างหนึ่ง บอกให้คบเพื่อนดีๆ ก็ไม่ฟัง แต่ส่วนมากนั้น ก็มักที่จะ ไปฟังคนอื่นมากกว่าแม่ และพ่อตัวเอง อันนี้อาตมาก็ พิจารณาดูแล้วว่า น่าจะเป็นกรรมเก่า แต่ชาติปางก่อน อันนี้จะจริงเท็จยังไงอาตมาก็ไม่ขอฟันธงก็แล้วกัน มันก็แค่ความคิดของอาตมาเอง เห็นลูกบ้านอื่น เขาได้ดิบได้ดี มีการศึกษา มีงานที่ดี มีรถขับ มีเงินเดือน มากๆ มีครอบครัวนั้นมีความสุข แต่ครอบครัวของเรานั้นทำไมถึงเป็นเช่นนี้ อันนี้มันก็อ้างเหตุผล ได้หลายอย่าง อย่างเช่นกรรมเก่าแต่ชาติก่อน จงส่งผลให้ มาใช้ในชาตินี้ก็เป็นได้ ญาติโยมก็ลองพิจารณาดู ค่อยๆสอนไป ค่อยๆสอนแล้วทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง แล้วก็ชี้แนวทาง ให้ดำเนินชีวิต เหมือนกับ บ้านคนอื่นเขา ลูกคนอื่นเขาเป็นยังไง เราเปรียบไปเลย ถ้าไม่ฟังนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ส่วนมาก ก็ไม่ค่อยจะเชื่อพ่อเชื่อแม่ ไปเชื่อซะเพื่อน เอาเพื่อนเป็นใหญ่ พอถึงคราจน ก็คิดถึงแม่ทันที คิดถึงพ่อทันที อันนี้ก็ เห็นมาเยอะ ก็ปล่อยไปตามกรรมเถอะคุณโยม เราไม่สามารถไปลิขิตเขาได้ ในเมื่อ มันเป็นลูกเรา ก็ถือว่ามันเป็นกรรมเก่าของเรา เรานั่นแหละ ก็ต้องทำใจ แล้วมีสติใช้สติ ตั้งสติให้มั่น เพราะว่าถ้าเราไปคิดมากๆนี่คุณโยม มันจะทำให้เรานั้นประสาท ไม่งั้นก็เป็นบ้า ค่อยๆสอนเขา ให้เขารู้จัก ค่อยๆพูดกับเขา ก็จะเป็นการดี สังคมสมัยนี้คุณโยมทั้งหลาย โลกโซเชียลมันเยอะ ยาเสพติดเอ่ยเหล้าเอ่ย เพื่อนฝูงไม่ดีเอ่ยอย่างนี้ มันก็จะชี้แนวทางให้เห็น ว่าพ่อแม่ไม่รัก ทั้งๆที่พ่อแม่ดุพ่อแม่ด่านั้นก็อยากจะให้เราเนี่ย รักตัวเองบ้าง ได้มีความรู้ได้มีการศึกษาบ้าง ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยไปเนี่ย ก็ยิ่งได้ใจ ก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมดู ก็ลองพาเข้าวัดเข้าวาดู ชวนไปทำบุญบ่อยๆไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไปหาวัดใดวัดหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านเทศน์สั่งสอน เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น แล้วก็ลองให้ท่านเทศน์ถึง พิษสุราหรือพิษยาเสพติด หรือการที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เขาอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมละลายพฤติกรรมได้ มันคุยกัน มีเรื่องอะไรก็คุยกันพ่อแม่ก็หาเวลาว่างให้ลูก บางทีครอบครัวเนี่ยโยม พระก็ไม่อยากจะยุ่งหรอก แต่ถ้าขอมาอาตมาก็จัดไป จะคอมเมนต์ตอบยังไงอาตมาก็ ไม่ว่าหรอก ดังความเห็นของอาตมา อัตก่อนอาตมาก่อนจะมาบวชนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่สักเท่าไหร่ เป็นคนที่ โกรธง่าย แต่หายเร็ว เชื่อเพื่อนง่าย เชื่อตลอด แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะละลายหายไปในเมื่อเจอเพื่อนที่ดี เหมือนเราคบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาเราเนี่ยไปในสิ่งที่ดี ละในสิ่งที่ชั่ว เพราะว่าบัณฑิตนี้เขาก็จะมีความคิดของเขา ในทางที่ดีนั้น เราก็เป็นคนที่เลือกเดินเอง ไม่ใช่เพื่อนฝูง ให้ดูง่ายๆ เวลาเราเจ็บป่วยใครจะดูแล ก็ต้องพ่อแม่อีกเช่นเคย เพื่อนนี้มาก็ มาปุ๊บแล้วก็หายไป เขาก็ไปเที่ยวของเขา เขาไม่ได้มาเฝ้า เหมือนแม่เราเลย เวลาลูกป่วยเขาเฝ้า เฝ้ามิห่างหาย ถ้าไม่หายน้ำตาแม่ก็ตกใน ก็เศร้าใจที่ลูกป่วย อย่างนี้ก็คงให้เห็นให้เป็นตัวอย่างหลายอย่างหลายเคส อาตมา พูดในสิ่งที่พูดได้ พูดมากไปก็ไม่ดี ลองดูนะ ลองพาเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมดูนะคุณโยมนะ บางที มันก็อาจจะแก้ได้ หรือว่ายังไม่ดีพอก็ลองดู ลองจับเข่าคุยกันเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนลูกตั้งแต่สมัยตอนที่เกิดใหม่ๆทนุถนอมลองดู อาตมาเชื่อมั่นว่าได้กลับเข้ามาในครอบครัวอีกเช่นกัน เราก็ต้องแก้ปัญหาในครอบครัวเราก่อน ถ้าเราแก้ได้ก็ ดีไปถ้าเราแก้ไม่ได้ก็จะไปโทษสังคมมันก็ไม่ใช่ เราลองตั้งสติดู ลองเอาศีลเป็นตัวอย่างดูลองให้ลูกรักษาศีลห้าดู ไม่รู้ว่าอาตมาก็จะ ตอบญาติโยมทางยังไง ถึงจะเข้าใจ อาตมาก็เห็นเยอะและครอบครัว แตกแยก เพราะอะไรอาตมาคิดว่าเพราะเมื่อไม่มีศีล พ่อดื่มสุราแม่ดื่มสุราผิดเถียงกันแม่ดื่มสุราผิดเถียงกับพ่อบางทีพ่อไม่ดื่มสุราก็ผิดเถียงกันเป็นธรรมดา ก็เอาสุราเป็นใหญ่ก็ทำให้ ครอบครัวอาจจะแตกแยกและไม่เข้าใจกัน อย่างนี้ก็เป็นได้ พระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามข้อที่ห้านั่นไงสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี ก็ให้งดเว้นละเว้น สุราของมึนเมา เวลาเราดื่มเข้าไปเรามีสติไหมไม่มีพอดื่มแล้วก็พูดจาโผงผาง เออ มันก็จะไปจูงข้อที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งมาหรือที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มาศีลห้าข้อ มันก็จะเกี่ยวโยงกัน พระพุทธเจ้าท่านได้ปรุงยาเอาไว้แล้ว ยาดีมากยาขนาดนี้ดีมาก เราเหมือนคนป่วย นะญาติโยมเข้าใจนะ คนป่วย ป่วยทุกข์ป่วยโศกป่วยเศร้าป่วยไม่มีศีลมีธรรมถ้าเรา ได้ฉันยาหรือดื่มหรือกินยาของพระพุทธเจ้าเนี่ยหาย อาตมาขอฟันธงหายแน่นอน พระธรรมธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นคือยาวิเศษ ไม่มีอะไรเปรียบได้คุณโยมทั้งหลายถ้าโยมเปิดใจ รับ รับเอาไว้ เปิดใจเอามาปฏิบัติกินเอามาปฏิบัตินี่แหละเหมือนกินแต่เราเอามาปฏิบัติ อาตมาเชื่อมั่นว่าหายอย่างแน่นอนคุณโยม ดังที่อาตมาได้เกริ่นมาตั้งแต่ต้นนั้นทำไมลูกถึงพูดยากสอนยากลองเอาวิธีนี้ดู โยมอาจจะไม่เข้าใจลองคุยกันดู ลองพาลูกเนี่ย ไปวัดไปวาไปทำบุญบ่อยๆ พ่อแม่ไม่มีเวลาลองมีเวลาให้ลูกดูนะ ลองเปิดข่าวแล้วก็ลองให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะกลัวก็ได้คุณโยม ถ้าใครไม่ชอบอาตมาก็ต้องขออภัยนะคุณโยมนะอาจจะยุ่งเรื่องครอบครัวมากเกินไป แต่นี่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ก็อยากจะลอง ตอบดูตอบมากไม่ได้คุณโยมเพราะว่าเราเป็นพระ ไม่อยากจะยุ่งเรื่องของชาวบ้าน เราก็ต้องเอาธรรมะขัดเกลากิเลสขัดเกลาจิตใจ เอาธรรมะโอสถนี่แหละ เป็นที่ตั้ง ทำไมพระท่านถึง ยิ้มแย้มแจ่มใส มีศีลมีธรรมก็ธรรมะโอสถของพระพุทธเจ้านี่แหละโยม โยมลองไปพิจารณาดูว่าการที่เราเอาธรรมะโอสถมาใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ ทำไมจะใช้ไม่ได้พระพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้าม นะ พระพึ่งบ้านบ้านพึ่งพระนี่เราไม่ขัดกันถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง เราก็ช่วยเหลือกัน เหมือนพ่อและแม่ดูแลลูกเหมือนลูกดูแลพ่อแม่ฉันใดก็ฉันนั้น บัดนี้ก็คงจะพอเวลาพอสมควรญาติโยมทั้งหลายก็คงจะพอแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะเอาความรู้ความสามารถ มาแจกแจงแชร์ให้ดูแชร์ให้ฟังเพื่อได้ความรู้ต่อไป ขอเจริญพร